<coughs> ฮัลโหลฮัลโหล โอเค T44 take 3สวัสดีครับผมครับผมนายซิลมันโฮเกม War Thunder นะครับผมสำหรับวันนี้เราก็อยู่กับrequest ของคนเหล่านี้นะครับผม โอเคขึ้นมา ก็เขาบอกว่าให้ผมเล่น T44 นะครับผมก็โอเคนะครับ ได้ T44 มาแล้วนะครับเพิ่งได้เมื่อไม่กี่วันก่อนเลยนะครับผม อันนี้ก็ต้องใช้เวลาแบบการที่ต้องไปปั่น parts นิดนึงนะครับ ปั่น e modify นี่นะครับ ไอพวกนี้เอาที่เท่าที่พอจำเป็นก่อนนะครับ ก็มีแค่นี้1 2 3แค่นี้แหละนะครับ ที่เหลือก็ช่างแล้วครับ ซึ่ง T44 นี้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนไร้เทียมทานเท่าที่คุณเคยเห็นมาก่อนนะครับ แต่ว่ามันก็มีจุดอ่อนจุดหนึ่งซึ่งมันอยู่ตรงหน้าป้อมปืนนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันตรงจุดนี้กันนะครับ ซึ่งT44 นะครับ หรือ T44 ของเรา อยู่ใน rank 4 ตอนกลางนะครับ แล้วก็ Battle Rating อยู่ที่ 6.3 มีขนาดปืนใหญ่ 85 มม ซิส S 53 นะครับบรรจุกระสุนได้ 58 นัด ซึ่ง58 นัดเนี่ย คุณเหลือแค่ 30 นัดก็พอนะครับ หรือ 32 ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ครึ่งๆก็พอ ลดการระเบิดเยอะเหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็มีปืนกลสำรองนะครับ 1 กระบอก มีเรตติ้ง <laughs> ความเร็วในการหมุนป้อมปืนที่ 23.8 องศาต่อวินาที ถือว่าเร็วมากๆนะครับ ผมถือว่าใช้ได้ ผมว่าผมชอบตรงจุดนี้มาก แล้วก็มี การโหลดกระสุนอยู่ที่ 9.1 วินาทีนะครับ อัตราการโหลดกระสุนอยู่ที่ 9.1 ซึ่งค่อนข้างถือว่าดีมากๆ แต่ว่ามันจะเร็วขึ้น การโหลดกระสุนจะเร็วขึ้น ขึ้นอยู่กับ skill ของลูกทีมคุณของว่า คุณอัปเกรดมาดีหรือเปล่า แต่ว่าอันเนี้ยคือยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ยังไม่ค่อยดี แต่ถ้าคุณไม่อัปเกรดอะไรเลยก็อยู่ประมาณ 9.6 9.8 มั้งไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าคุณอัปเกรดจนถึงสูงสุดน่าจะอยู่ประมาณ 8.5 นะครับ ก็ถือว่าโอเค ถือว่า 9.9.1 วินาทีถือว่าใช้ได้แล้วครับทุกท่าน ปกติผมจะชินกับพวกที่มัน 22 วินาทีอย่างเงี้ย 15 วินาทีอย่างเงี้ยนะครับ แต่พอเจอพวกกระสุนเร็วๆอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคละ เรื่องเกราะนะครับผมด้านหน้าเกราะตรงตัวนะครับ ด้านหน้า 90 นะครับ มีความลาดเอียงอยู่ที่ 64 องศานะครับ 64 องศา ถือว่าโอเคนะครับ ความหนาข้างด้านข้างนะครับอยู่ที่ 75 มิลนะครับ แล้วก็ด้านหลัง 45 มิลนะครับ ทางด้านป้อมปืนนะครับ ด้านหน้า 120 นะครับ ด้านข้าง 90 แล้วก็ด้านหลัง 75 นะครับ ตรงนี้เห็นปะ ส่วนทางด้านตรงด้านหลังคานะครับ หลังคารถนะครับ อยู่ที่ประมาณ15 แล้วก็ตรงตัว 20 นะครับ ซึ่งตรงหน้าจุดนี้นะครับ คือส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจะเล็งตรงตัวกันนะครับ คือเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเล็งตรงแถวตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้หรือตรงนี้เลย แถวตรงนี้นะครับเห็นปะ นี่คือบริเวณที่ศัตรูสามารถยิงเราเข้าและคิดว่ามันมีโอกาสที่จะสามารถยิงเราตายได้เพียงนัดเดียวนะครับ ก็ระวังตัวด้วย อย่าไว้ใจมันมากนะครับ ก็เวลาคุณเล่นเทคนิคการเล่นนะครับ เล่นเป็นแบบผสมผสานระหว่าง medium กับ light นะครับ ใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์ หยิบประโยชน์มาจาก <laughs> ไม่ใช่ ซึ่งใช้ความเร็วของคุณให้ประโยชน์นะครับ ก็พยายามหลีกเลี่ยง การรับกระสุนดีๆนะครับ เพราะว่าศัตรูส่วนใหญ่นะครับ รู้ว่าจุดอ่อนเราอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ มันจะเจอพวกไทเกอร์พวกนี้ ซึ่งกระสุนมันค่อนข้างจะดี แล้วมันยิงเราเข้า ถ้ามันเข้าเมื่อไหร่ก็คือจบเฮนะครับ IS-2 นี้ยังกลัวเรานิดอยู่นิดนึง เพราะว่าถ้ามันยิงพลาดปั๊บ เราพอมีโอกาสที่จะวิ่งไปหามัน แล้วก็ยิงด้านข้างมันได้นะครับ และไม่พอนะครับ เราก็รู้จุดอ่อนมันด้วยเช่นกันนะครับ พยายามยิงตรงหน้านะครับ ถ้าศัตรูนะครับ พยายามยิงตรงหน้าไว้นะครับ ไม่ต้องดูจุดอื่นเลยอะคุณเล็งแต่ตรงหน้าตรงเดียวอะแค่นี้เราก็เดี้ยงแล้วครับทุกท่าน แต่ด้วยความเร็วที่เรามีนะครับผมนั่นคือ 67 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าแหลมมากๆนะครับผมชอบตรงจุดนี้มากๆ ยิงค่อนข้างจะดีนะครับ ส่วนเรื่อง modify ของมันนะครับ มันมีกระสุนที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับผม ก็คือเนี่ยคุณดูดิ มีตั้งกี่ชนิด หลายชนิดนะครับผม แต่เท่าที่ดูกันใช้กันส่วนใหญ่นะคือ BR 367นะครับ กับ BR 367P อันนี้เอาไว้สับเจาะเกราะสูงแบบพิเศษนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมมาตะกี้ใครทักอะไรกูวะ ส่วนล่าสุดครั้งต่อไปนี้ผมยังไม่ค่อยการันตีว่า <laughs> จะตอนไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังสืบหาว่าทำไมมันยัง delay อยู่ เสียงอ่ะภาพไปก่อนเสียงนะครับ พยายามหานะ วิธีแก้ไขมันอยู่ ทำไมปิงมันทำร้ายกูมากเลยอะ ไป แต่ละคัน มี Panzer 4S IS2 TCC 122 ก็มีไอ้รถแม่งเอารถถังพรีเมียมมาเลยเว้ย โอเคนะครับสำหรับใครหลายๆท่านที่สงสัยนะครับว่าไอ้ ฟักทองสีเหลืองกับไอ้หมวก คล้ายๆหมวกแม่มดนี้นะครับ เอามาจากไหนนะครับ อันนี้มาจากอีเวนต์นะครับ อีเวนต์ฮาโลวีนซึ่งผ่านมาแล้วนะครับผม ไม่สามารถหาได้แล้วอู้ มาเลนไทเกอร์มาเลนไทเกอร์ เกือบไปแล้วมึงเอ้ย เกือบไปแล้วขวัญมาขวัญเอ้ยขวัญมา ซึ่งก็ไม่สามารถหาได้แล้วนะครับณตอนนี้ โอ้อะไรวะทำไมมันอะไรทำไมตะกี้มันมืดวะ ก็อย่างที่ผมรู้อย่างที่ผมรู้นะครับผม T44 นี้ จริงๆมันยังก็พอรับกระสุนได้เยอะเหมือนกันนะแต่ว่าเพียงแต่ว่า ศัตรูส่วนใหญ่มันรู้จุดอ่อนเราไง ตอบรายแรงในรถถังถัดไปของเรานะนั่นคือ T44 100 นะครับอย่าคิดว่าเราจะดีขึ้นนะครับเพราะว่า คุณนั้น มันเหมือนโอ้ยเชี่ย โอ้โห gunner โอเคมีศัตรูอยู่ตรงเนี้ยคุณเห็นปะ ไทเกอร์วะกูไปดีกว่า หลบก่อนละ หลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนเสียงกูหายหลบก่อน โอเค assist ได้ก็โอเค โอเค โอเค บอกแล้ว IS2 มันกลัวเรา อุ๊ชิบ โอ้เชี่ย อ๋อไม่เป็นไร นี่จุดอ่อนธรรมดานะครับ เทคนิคในการปั่นนะครับถ้าปั่นมาให้แบบว่าให้เร็วๆโดยที่คุณไม่มี booster หรือว่าเป็น Premium Account นะครับให้ใช้รถถังคันที่ ก่อนหน้านั้นอะนะครับเพราะว่ามันจะเขาเรียกว่าไงมันจะคิดค่า โอ้เฉยเกือบไปแล้ว โอเค gunner เดี้ยง เพราะว่ามันจะเป็นโบนัสให้นะครับสำหรับเล่นสายทางเดียวกัน มันจะเพิ่มสูงขึ้นนะ เยอะเลยนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับ เยอะนะ โอเค อย่างอาทิเช่นคุณต้องการ Research T44 นะครับคุณก็เล่น T3485 นะครับเวลามันคำนวณค่าเนี่ยมันจะคูณเพราะมันจะคูณเป็นคะแนนโบนัสไปด้วยนะครับ สลับสายทางเดียวกันนะครับสลับสายทางเดียวกัน โอ้ยโดนเก็บหมดเลยเว้ย ชิดชิดชิดฮัลโหลมีใครอยู่ไหม อุ้ยเกือบไปแล้วไง โอ้โหสโตรเลอร์อีมิว มันเล็งกูอยู่เปล่าวะ เอ้ยมันไม่เล็งกูเว้ย ทางสะดวกทางสะดวกทางสะดวก เรียบร้อย แม่ดีจริงๆเลยมีไบโนคูล่าเนี่ยแต่จริงๆโซมิก็น่าไหวแล้วล่ะ ตาเอ๋ มีคนอยู่เออยู่หลังก้อนหินนะคุณเห็นปะ อ๋อเนี่ย เฮ้ยแบ็คฟินชิบหาย โอ้ยเฉียดตายมาก เฮ้ยแบ็คฟินมาเฮ้ย เอาละสิมึง ฆ่าไงวะ โอ้โอเคแต่มันเล่นตัวอื่นแล้วมีไอสองอยู่โอเค เอ้ยมีไอสอง KV2 ไอ้บ้าเอ้ยนี่ก็เล็งกูจัง ใครซิดวะอ๋อโอเค ไอ้ไทเกอร์เล็งกูอยู่ป่าวะ ไทเกอร์ มีตัวหนึ่งเล็งน้าชอเล็งกูอยู่ น้าชอเล็งอยู่โอเค เรียบร้อยไอ้ KV2 ฝันร้ายกู ฝันร้ายของ KV2 มึงของมึงอะจบไปแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย แต่ KV2 นี่ก็มันก็ยังโกงอยู่ดีป่ะ คือมันฆ่าได้ตั้งแต่แรง1ยันแรง5คุณคิดดูแล้วกัน ถังบ้านไหนยิงได้ตั้งแต่แรง1ยันแรง5เนี่ย โอ้ เรียบร้อย3คันครับ one shot one kill โอ้ค่อยสบายใจหน่อยเว้ยได้3คันแล้วเว้ยโอเคนะครับช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ค่อยดูหนังเรื่องไหนเลยนะครับดูแต่หนังเก่าๆทั้งหลายแหละนะครับเรื่อง Legend นะครับ Legend น่ะข้าคือตำนานอันนั้นก็สนุกดีนะครับ สะเทือนใจอยู่แค่ฉากเดียวนั่นคือตอนที่ พระเอกของเรานะครับกำลังจะฆ่าหมาตัวเองอ่ะโอ้โห <laughs> สะเทือนใจที่สุดแล้วฉากนั้นอ่ะเป็นฉากอะไรที่แบบ หมา ไม่น่าเลย อะไรอย่างนี้นะครับผม แต่โดยรวมแล้วสนุกนะครับมันดีสนุกชอบ T26E1 เหรอ E สุบ เรียบร้อย Engine ตายก่อนนะเพื่อน <laughs> <laughs> กูร้อยชอบใจมาก ก็ลองดูนะครับสำหรับเรื่องLegend นะครับ The Legend ชื่อไทยมาแล้วชื่อไทยมันอะไรวะ ข้าคือตำนานมั้ง แต่ตัวนี้ก่อนนะเห็นมันก่อกวนเพื่อนเยอะอยู่ โอ้บัดซบละ มากูเล็งเอง เอาลง วี โอ้พลาดเหรอ โอเคไม่เป็นไร มีใครเล็งกูอยู่เปล่าวะ ขึ้นมาเนาะ มีอยู่ตัวนึงโอเค อุ๊ แพนเทอร์2โอ้เล็งตรงไหนวะ ด้านข้างแหงเลยข้างป้อมปืน นั่นไงวาลาเชียเต็มเต็ม น่ากลัวจังไป สบายสบายครับผมได้ฉากดีที่สุดละ หลายคำถามอ่ะมันก็แบบว่าบางทีเหมือนพวกคน เหมือนถามก่อนได้เล่นมันนะ <laughs> คุณเข้าใจความรู้สึกนี้ป่ะ อือหือ บูเกอร์บูลด็อกว่ะ อะไรแบบเนี้ยซึ่งผมอยากให้ทุกคนทุกท่านน่ะลองเล่นดูสักครั้งน่ะไหนๆก็มันก็เป็นเกมฟรีให้คนเล่นกันละ ลองก็ได้นะครับ ลองสักนิดนึงให้รู้ว่ามันเล่นยังไงนะครับ คำถามพวกนั้นจะไม่มีอีกเลยเอาตามจริง ทำไม เดี๋ยวอะไร โอเค ไอ้ดาวน์โหลดยังไงนี่ก็อีกอันหนึ่งพอกันเลย เรียบร้อย PL ทำร้ายกูหู PL 7% เอ้ย PL ปิง422แม่เจ้าเฮ้ย อ๋อ I S U ISU อ๋อ T50 รถถังอะไรวะ ผมแม่งตั้งป้อมมีระวังตายเนอะ นั่นไง อู้ได้ฆ่าได้กูฆ่าได้ โอ้ยเกือบไปแล้วมึงเอ้ย ดียิงก่อนนี่ PL หายหายไว้เนี่ย โอ้ย เอา ไปแล้วเหรอ อะไรวะ ไปเร็วจัง โอ้อาร์ตี้มาอีกแล้ว อือหือ โอ้โห PL เอ้ย โอ้ยป้อมพังปืนพังเปิดบอกปืนพัง ซ่อมแป๊บ อาตรีไม่ทำอะไรกูไม่ได้หรอกเฟ้ยบอกไว้ก่อนเลย เดี๋ยวเป็นว่ามันจะยิงตรงๆมาใส่เรา <laughs> เดี๋ยวเป็นว่ามันจะตรงๆมาหาเราเลย นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง โอ้ยเพียวขนาดนี้ไหวไหมเนี่ย รีบทิ้งแล้วรีบไปเลย เออ อ๋อลวง โอเค โอเคไม่เล็งกู อืม ไม่เข้าอีก โอ้ย PL โอเคมันไม่เล็งกู โอ้โหไม่เข้าอีก จะอึดไปนาย โอเค Attack DA point เรียบร้อย กี่คันแล้ว2คันแล้ว กูอยากจะเป็น MVP ในด่านนี้โว้ยถึงแม้ว่า PL กับปิงกูจะฆ่ากูขนาดนี้ แม่สาวแม่เจ้าโว้ย กันเนอร์ บางคนบอกเรามาว่าเฮ้ยไอหมอนี่มันทำไมมันวับวับไปวับมาวะ ขอโทษ บางคนสงสัยว่าทำไม TCC คันนี้ทำไมมันวับไปวับมาวะ โอเคนะ โอ้ย นี่คืออะไรอ๋ออาร์ตรี อ๋อ มันแหลกทุกท่านครับขออภัยด้วยมันแหลกมาก gunner ไป ผมว่ามันคงไม่สังเกตผมว่าผมโผล่มา <laughs> มันคงรอว่ามันแบบว่า รถถังที่วับไปวับมาคุณเข้าใจปะ อ๋อเจ๋ง โอ้ โอ้ยไอ้บ้านั่นมันยิงเอายิงเอาอู้ชิต เออปิง เน็ตทุกอย่าง everything ทำร้ายกูจัง โอ้ วิ่งละหูกูวิ่งละ เอา เอาเอาเอา เดี๋ยวลองเล่นแบบไฟอยู่กันตอนนี้มันต่อแลแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยฝนจะตกหรือเปล่าวะเนี่ย ทำร้ายกูมากเลยอะ <laughs> ไม่เป็นไร วันนี้ในขณะนี้ก็ดีแล้วนะครับ แอสซิสต์ 4 ฆ่าได้2จำไว้นะครับยิ่งแรงสูงไอ้ที่ยิงแรงสูงยิ่ง point ของคุณเนี่ยเยอะนะครับ คุณก็ได้พวกคะแนนพวกนี้ ถ้าคุณได้point ตรงจุดนี้เยอะนะครับคุณก็ได้ XP Research Point แล้วก็ Silver ค่อนข้างจะเยอะขึ้นนะครับ ตะกี้เห็นแบบปะ อย่าให้กูอย่าให้กูมึงอย่าให้มึงออกมานะมึง บึม นาชอนเดี๋ยว โอ้ยเรียบร้อย gunner นาชอนโชคดีจนจุดหนึ่งที่ว่ามันไม่สามารถที่ก้มได้ต่ำนะครับแต่ว่ามันเงยได้สูงมาก โชคดีจุดนี้ ดี ไม่ค่อยดีเท่ากับอีตาดิกเกอร์หรือว่าสโตเลอร์นะสโตเลอร์กับดิกเกอร์นี่เหมือนกันเลย มันเหมือนจะมองไม่เห็นเราเว้ย อ๋อเพียกลับมาเหมือนเดิมแล้วทุกท่าน อะไรวะ โอเค assist ก็ดีนะครับทุกท่านเรื่อยๆ life point นะครับ เนี่ย assist กระจาย นี่กูเป็น support ใช่ไหมเนี่ย โอเค โอ้มาเดอร์มาทำไมแถวนี้วะ มีการด่ากันเล็กน้อยนะครับ โอ้ย อือหือล่าท้ามันรู้ตัวอยู่ เช็ดเคโคตรเยอะเลย เฮ้ย กำแพง เออ ไหนวะ นาที24ที25มันไม่มีตะเกียบเหมือนเห็นมันเยอะ สงสัยเราต้องลุยแล้วล่ะ กระสุนก็เหลือน้อยด้วยประเด็น เราต้อง <laughs> ลุยแล้วทุกท่าน อยู่ตรงนี้ไปน่าจะ เลื่อยเปื่อยแน่ๆ หาย KV2 รถถังอะไรก็ไม่รู้ ค่าอะไรแม้ทางแรง5 <laughs> รถถังอะไรก็ไม่รู้ที่ฆ่าได้ตั้งแต่แรง1ยันแรง5โอ้ย ข้อเสียเปรียบของเราคือเราก้มไม่ได้เยอะคุณเห็นปะ นี่คือส่วนที่คุณต้องระวังนะครับ เรียบร้อย ไอ้ยาอ๋อนั่น AI โอเค วิธีการดูง่ายๆนะสำหรับ AI กับ Player นะครับ Player จะมีชื่อ AI จะไม่มีชื่อ Player นะครับ จะมีชื่อแค่ ชื่อชนิดของรถถังเท่านั้นแหละนะครับ ชื่อรถถัง โอ้ อ๋อโอเคทุกท่าน ก็คิดว่าน่าจะอยู่กับรถถังคันนี้ค่อนข้างจะนานหน่อยเพราะว่า ผมต้องไปปั่นอีตา T44 100 นะครับ แต่ก็คงอีกสักพักใหญ่ๆนะครับ กว่าจะได้มาก็ ต้องใช้เวลาหน่อยนิดนึง ไม่ใช่แบบว่าสั้นๆเลย นาน มันหมดแล้วมั้ง T44 100 ก็ 270,000 นะครับทุกท่าน <laughs> แล้วก็ค่าซื้อมันอีกก็ 60,000 บวกอีก 10,000 หก หกอะไรนะ 600,000 ดิ เสร็จ มันรีบยิงแน่ๆเลย T34 ฮะ จะช่วยกูไหม เจ๋ง Thank you เพื่อน โอเค Asset รัวๆครับทุกท่าน มันไปเกิดตรงไหนวะ 3คันเท่าเดิม แต่ Asset เยอะหน่อย เริ่มปกติ สวัสดีนะนายจ๋า อ้าว หายแล้วเรียบร้อยเหรอ วิงแมน เฮ้ย ไม่เคยได้นี่มาก่อนเลยนะ ไม่ถึงอะไรวะ ไม่ค่อยได้ไอ้วิงแมนมาก่อน ปกติจะได้แอนตี้เมดหรือไม่ก็ Heavy Fury นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือรถถังคันนี้ค่อนข้างจะมีคำว่า powerful ความมีพลังอำนาจในการทำลายล้างค่อนข้างจะสูง แล้วก็มีกระสุนที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกชนิดเอาเองว่าคุณจะ ชอบแบบไหนนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าแค่นี้ก็โอเคละ แต่ว่าเอาไอ้นี่มาประดับด้วยก็ดี เพราะว่าบางเวลาเงี้ยเราเจอไอ้พวกที่มันเกาะหนาๆเงี้ยนะครับ เราก็จำเป็นต้องใช้นะครับ โห นัดละ 130 เลยเหรอวะ โคตรแพงเลยอะ เพิ่งเห็นนะเนี่ย โอ้โห อันนี้ 400 แพงเจ้าโว้ย โคตรแพง แต่ก็ไม่อะไรก็ 130 ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ไม่ได้แพงมากเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ายิงเยอะก็ นะครับ เรื่องที่ว่าผมจะได้เมาส์ปั๊บผมจะเลิกเล่นเกมนี้เดี๋ยวตอนที่ได้เมาส์ก็เราค่อยคุยกันเรื่องนั้นแล้วกันนะครับผมตอนนี้ก็ เอาไปคิดกันก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมจะคิดด้วยเหมือนกันแหละว่าจะเลิกดีไหมนะครับ งั้นก็เจอกันคราวหน้าครับผมเพราะผมนาซิโอเหมือนเดิมนะครับ แบ่งเวลาเรียนมาเล่นของคุณให้ดี เพราะว่าเกมนี้ยิ่งแรงสูงยิ่งใช้เวลามากขึ้นนะครับผม แล้วก็บายครับทุกท่าน